สวัสดีครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนี่คือตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พวกกำลังเข้าประมาณหกโมงครับผมมา หกโมงเช้า มาทางกำนี้ก่อน อันนี้ห้องเฮ้าบ่ห้องเฮ้าบ่ครับ ห้องผู้ใดเนาะ ใส่ อ๋อ อืม
มึงก็ไปถามมันว่าเตี้ยถามมาเตี้ยเขาให้กัน
คาแจ้บ่นี่บ่
บอกตัวน้อยๆนี่แม่
ตัวนั้นห้องไผ
ของไผบ่
อ๋อตัวใหญ่บ่แม่นบ่
บ่แม่น ของเอาวันให้เลยบ่คนในทั้ง
อืมของ
เจ็ดพันหกพันก็ลุกแต่ละพันทั้งผู้เลย
<laughs> ลูกก็ขาย ลูกก็ขาย ห้อยตีบ่นี่ครับ โอ้งามๆนี่เนาะ โอ้งามๆเลย บ่ <laughs> โอ้ยงามตัวนี้สาวน้อย สาวน้อยท่านพ่อปีอยู่ สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ร้อยเศร้าขึ้น
ร้อยเศร้าดีละ
แข้งขาดีตำนี้บ่มี แม่สาวน้อยเนาะหางกระยาวเรื่อยเขาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
หมื่นสองครับหมื่นสอง
เออราคาก็บ่แพง หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน หมื่นสองพันแม่นบ่ถูกถูกอยู่เพิ่น แม่นบ่ตัวนั้น
บ่ครับแม่นตัวนี้
อันนี้หมื่นสองเนาะนี่เนาะ
นี่แม่นตัวนี้
หมื่นสอง
นี่ตัวหนึ่ง
ใส่
แม่สาว
โอ้แม่สาวนี่บ่ แม่สาวใหญ่ๆเลย สองปีแล้วบ่ สองปีกว่า เม็ดเท่าไหร่สี่สิบหอดบ่หอดอยู่เนาะแม่สาว แม่สาวเม็ดสี่สิบนี่ครับโอ้โหโอ้โหเชื่องเชื่อง แม่สาวแม่สาว แม่สาวประมาณสองปีกว่าๆครับแม่สาวใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบยาวๆแข้งขาดี ตำหนิไม่มี เท่าไหร่ครับ สองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันนะครับ สองหมื่นสามพัน แดงๆแม่นบ่ หมดเท่านี้บ่ เบอร์ เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง โทรมาหาห้อยตี